สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ค่ะ ที่เขานะคะจะนำมาให้รับฟรีจำนวน สาม ชิ้นค่ะ โดยจะมีทรงผมผู้หญิงนะคะ ทุกคนเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นทรงผมผู้ชายสีดำนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นใบหน้าทุกคน เป็นใบหน้าที่แบบว่ามีความแบบกวนๆอะไรแบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะแบบว่าเป็นดวงตาสีแดงค่ะ แล้วก็มีรอยข่วนที่หน้าด้วยนะคะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นทวิตเตอร์ค่ะของคนสร้างไอเทมทั้ง สาม ชิ้นนะคะ ซึ่งเขานะคะประกาศค่ะว่าเขานะคะจะนำไอเทมฟรีทั้ง สาม ชิ้นเนี่ยมาแจกกันนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะว่าเขาจะแจกกี่โมงเนี่ย อันนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่มของเขาเลยค่ะ โดยเขานะคะได้บอกค่ะ ว่าเขานะคะจะแจกตามเวลานี้เลยค่ะ ซึ่งแปลงเป็นเวลาไทยแล้วเนี่ยจะเป็นเวลาตีห้านะคะของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะสำหรับจำนวนไอเทมที่เขาแจกเนี่ยอันนี้นะคะเขายังไม่ได้ประกาศนะคะทุกคน คนนี้เนี่ยจะเป็นคนเดียวกับที่แจกผมฟรีค่ะที่เป็นสีขาวค่ะ จะเป็นผมสั้นแล้วก็ผมยาวด้วยนะคะ ในส่วนของลิงก์ไอเทมเนี่ยตอนนี้นะคะทุกคนเรายังหาไม่เจอนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะเอามาแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะจำนวนสามลิงก์ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคนที่เราอยากจะบอกเนี่ยอันนี้เราสงสัยเองนะคะทุกคนว่าเขาเนี่ยจะเอาไอเทมฟรีทำมาแจกในกลุ่มนี้ได้หรือเปล่านะคะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเขานะคะแจกในกลุ่มนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องกดคำว่า store ค่ะ เป็นปุ่มด้านล่างนะคะตรงกลางค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของเราเท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยไม่ชัวร์นะคะ แต่เราเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์กลุ่มนี้นะคะไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันค่ะ ในการรับเนี่ยให้ทุกคนนะคะคลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะที่เราแปะไว้ให้ค่ะ แล้วก็ไปกดนะคะคำว่า buy ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอคำว่า buy ปุ่มสีเขียวเนี่ยให้ทุกคนนะคะ refresh หน้าจอหลายๆครั้งนะคะ ให้กดวนไปค่ะทุกคนกด buy นะคะแล้วก็กดคำว่า get now ค่ะ วนไปเรื่อยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องหมายแจ้งเตือนมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ให้ทุกคนนะคะ refresh หน้าจอใหม่ค่ะ แล้วก็ refresh เรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าจะเจอคำว่า buy อีกครั้งนะคะ กดวนไปเรื่อยนะคะทุกคนจนกว่าจะขึ้นว่า customize นะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเนี่ยหมายความว่าเรานะคะได้รับไอเทมฟรีแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรเนี่ยแนะนำนะคะ ทุกคนให้มาดูคลิปนี้ของเรานะคะ ของเราเนี่ยจะมีตัวอย่างการกดไว้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย